สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับผ่านรายการคุยสาระผ่านทางช่อง YouTube HR Channel ช่องที่สื่อสารให้สาระความรู้ให้แก่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง วันจันทร์วันนี้ที่ 30 กันยายน 2567 เป็นวันสุดท้ายที่กรมบัญชีกลางจะปล่อยโอนเงินสด 10,000 บาท ให้กับกลุ่มเปราะบางกลุ่ม นะครับที่ได้รับเงินสด 10,000 บาท ได้แก่กลุ่มผู้ที่ถือบัตรคนจนกลุ่มที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐผ่านบัตรประจำตัวประชาชนที่มีหมายเลขหน้าบัตรประจำตัวประชาชนลงท้ายด้วยเลข 8 และเลข 9 วันนี้โอนเงิน 2.25 ล้านคนด้วยกัน หวังว่าหลายคนตั้งแต่หลังเที่ยงคืนที่ผ่านมา คงจะได้รับเงินสด 10,000 บาทเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็มีบางกลุ่มตั้งแต่วันแจกโอนเงินสด 10,000 บาท ตั้งแต่วันที่ 25 นะครับจนถึงวันนี้วันสุดท้าย กลุ่มรับเงินสด 10,000 บาท กลุ่มผู้พิการที่มีปัญหาและกลุ่มที่ได้รับสวัสดิการแห่งรัฐผ่านบัตรคนจนผ่านบัตรประจำตัวประชาชน นะครับรอบเก็บตกแล้วนะครับเป็นรอบนะครับเก็บตกไม่เกินเดือนธันวาคม กรมบัญชีกลางยังจะรีเทิร์นโอนเงินสด 10,000 บาทให้เพียง3รอบเพียง3ครั้งเท่านั้น ซึ่งกลุ่มนี้จะต้องฟัง หากไม่ทำการแก้ไข เงินสด 10,000 บาทที่ได้รับสิทธิ์จะโอนคืนคลัง ผู้พิการที่มีปัญหาทำให้การโอนเงินวันแรกวันพุธวันที่ 25 กันยายนที่ผ่านมา เงินไม่เข้าบัญชี 10,000 บาทมีทั้งหมดจำนวน 8,829 คนคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ 0.43% ซึ่งการจ่ายเงินโอนวันแรกให้กับกลุ่มผู้พิการจำนวน 2.04 ล้านคน ผู้รับสิทธิ์ผ่านบัตรคนจนโครงการสวัสดิการแห่งรัฐ 2565 ที่ได้รับสิทธิ์ผ่านบัตรประจำตัวประชาชนเลขหน้าบัตรประจำตัวประชาชนที่ลงท้ายด้วยเลข 0 จำนวนกรมบัญชีกลางโอนเงินไม่สำเร็จโอนเงินไม่ผ่าน 40,554 คนคิดเป็น 3.6% ซึ่ง นะครับกรมบัญชีกลางสั่งจ่ายเงินในวันนั้นนะครับในวันแรกวันที่ 25 สำหรับกลุ่มนี้กรมบัญชีกลางโอนเงินไม่ผ่านโอนเงินไม่สำเร็จเท่ากับ 3.13 ล้านคน วันพฤหัสวันที่สัปดีวันที่ 27 กันยายน 2567 ที่ผ่านมาเช่นกัน ผู้รับสิทธิ์ผ่านบัตรคนจน โครงการสวัสดิการแห่งรัฐ รับสิทธิ์ผ่านบัตรประจำตัวประชาชนที่มีหมายเลขหน้าบัตรประจำตัวประชาชนลงท้ายด้วยเลข 1 ลงท้ายด้วยเลข 2 และลงท้ายด้วยเลข 3 กรมบัญชีกลางโอนเงินไม่ผ่านโอนเงินไม่สำเร็จจำนวน 141,062 คน คิดเป็น 3.13% โดยการโอนเงินไม่สำเร็จนะครับ ซึ่งในวันโอนเงินวันนั้น กรมบัญชีกลางได้สั่งจ่ายโอนเงินจำนวน 4.51 ล้านคนด้วยกัน วันศุกร์ที่ 27 กันยายน 2567 ที่ผ่านมา รับสิทธิ์ผ่านบัตรประจำตัวประชาชน รับสิทธิ์ผ่านบัตรคนพิการที่มีเลขหน้าบัตรประจำตัวประชาชนลงท้ายด้วยเลข 4 เลข 5 เลข 6 และเลข 7 พบว่ามีการโอนเงินไม่สำเร็จจำนวน 129,373 คนด้วยกัน คิดเป็น 2.87% โดยวันนั้นกรมบัญชีกลางสั่งจ่ายโอนเงินจำนวนเท่ากับ 4.51 ล้านคนเท่ากับวันที่ 27 ซึ่ง 3 วันที่ผ่านมาไม่รวมวันนี้เป็นวันโอนเงินวันสุดท้ายนะครับ 30 กันยายน กลุ่มที่ได้รับสิทธิ์ผ่านบัตรประจำตัวประชาชน กลุ่มที่ได้รับสิทธิ์นะครับผ่านสวัสดิการแห่งรัฐ ที่ลงท้ายด้วยเลข 8 เลข 9 ยังไม่นับรวมกันวันนี้นะครับ เป็นจำนวนเงิน 100,000 บาทนะครับ รวม 3 วัน รวม 3 วันไม่รวมวันนี้จำนวนที่กรมบัญชีกลางที่โอนเงินไม่ผ่าน ถือว่าค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวเท่ากับ 319,818 คนนะครับ ซึ่งสาเหตุหลักๆที่ทางกรมบัญชีกลางสั่งจ่ายเงินสด 10,000 บาทไม่สำเร็จสำหรับกลุ่มพิการ 2 เหตุผลด้วยกัน บัญชีเงินฝากธนาคารถูกปิดนะครับเป็นเหตุผลที่ 1 เหตุผลที่ 2 เลขบัญชีเงินฝากธนาคารไม่ถูกต้องสำหรับกลุ่มผู้พิการสำหรับกลุ่มผู้ที่รับสิทธิ์ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ กลุ่มรับสิทธิ์ผ่านสวัสดิการแห่งรัฐผ่านบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ที่กรมบัญชีกลางโอนเงินให้ไม่ผ่านมี 4 เหตุผลหลักด้วยกันนะครับ 1. ยังไม่ได้ผูกบัญชีพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ 2. เลขบัญชีนะครับ เลขบัญชีไม่มีการเคลื่อนไหว 3. เลขบัญชีเงินฝากถูกปิดไปแล้ว และ 4 เหตุผลหลัก เลขบัญชีฝากธนาคารไม่ถูกต้อง นะครับ ได้รับเงิน เก็บตก กลุ่มที่มีปัญหาจะได้รับเงิน อย่างแน่นอน ซึ่งจะได้รับเงินอีก 3 ครั้ง 3 รอบด้วยกันเท่านั้น ซึ่งกำหนดวันโอนซ้ำ ของกรมบัญชีกลาง วันที่ 21 กลุ่มที่ลงท้าย ด้วยบัตรประจำตัวประชาชน 0 ถึง 3 ครั้งที่ 1 จะโอนซ้ำวันจันทร์ที่ 21 ตุลาคม ครั้งที่ 2 จะโอนซ้ำวันพฤหัสบดี วันที่ 21 พฤศจิกายน และครั้งสุดท้ายวันพฤหัสบดี วันที่นะครับ 19 นะครับธันวาคมเป็นต้น และสำหรับกลุ่มผู้ที่ ได้รับสิทธิ์แต่กรมบัญชีกลางโอนเงินไม่ผ่าน โอนเงินไม่สำเร็จ กลุ่มที่มีเลขหน้าบัตรประจำตัวประชาชนลงท้ายด้วยเลข 4 ถึง 9 กรมบัญชีกลางจะโอนซ้ำครั้งที่ 1 เดือนตุลาคมตรงกับวันอังคารที่ 22 ครั้งที่ 2 ตรงกับวันศุกร์วันที่ 22 และครั้งที่ 3 ตรงกับวันศุกร์วันที่ 20 ซึ่งจะโอนเงินให้อีกเพียง 3 ครั้ง 3 รอบเท่านั้น นะครับหวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับ ผู้ที่ติดตามรับชมช่อง YouTube HR Channel รีบทำการแก้ไข นะครับ หากท่านชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้กับช่อง YouTube HR Channel ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ